กทบเนี่ย
ค่ะ
ต้องคืนไปแล้ว เห็นว่าล่าสุดมีการนำรถคันใหม่มาใช้นะคะเป็นเบนซ์สีดำเหมือนกัน
ในตำแหน่งนายก
กันกระสุนด้วยนะคะคือสื่อเนี่ยใช้คำว่า บิ๊กตู่นั่งเบนซ์ใหม่คันโก้ประชุมครม.ดิฉันก็ไปอ่านเลยอุ้ยนี่ซื้อใหม่เลยหรือเปล่าแต่ในนี้เขาก็ไม่ได้เขียนนะว่าเป็นป้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดาว่าน่าจะคงหมายถึงปกติใช้ในรถประจำตำแหน่งของบทบแต่พอไม่ใช้ก็เลยเอาคันใหม่ที่ไม่ใช่คันนี้มาใช้น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
เออ
แต่ว่าโดยปกตินายกรัฐมนตรีก็เรื่องความปลอดภัยก็จะมีอยู่แล้วนะคะสำหรับรถประจำตำแหน่งหรือว่ารถกันกระสุน
อืม
ผู้นำฝ่ายค้านยังได้ใช้เลยไม่คืนด้วย
ค่ะ
ขนาดไม่ได้เป็นแล้ว
เออทีเนี้ย
ไม่คืนด้วยนะคะ
หลายฝ่ายก็อยากรู้ค่ะว่ารถเนี่ยทะเบียนอะไร
อ๋อได้จัดซะหน่อยจัดซะหน่อยนะแต่จริงๆหวยเพิ่งออกไปอ่ะ
โอ้ ออกไปแล้วออกไป
ไม่
เออ
แล้ว
เป็นไร
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
อืม
อันนี้คือคันที่มาเปลี่ยนใหม่นะคันที่ใช้ใหม่
เห็นเขาบอกตรงๆเลยสาม
เออ
ค่ะ
ตัว
ในที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้ก็มีหลายประเด็นที่จะต้องพิจารณานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการรวมไปถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมนะคะบอกว่าจะมีมาตรการในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือมุ่งเน้นการสร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนภายในประเทศแล้วก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะแก้ไขปัญหาส่วนปัญหาเศรษฐกิจที่ตกอยู่ณขณะนี้เนี่ยอย่าโทษรัฐบาลฝ่ายเดียวค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.นะคะได้เปิดเผยจากที่ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะโดยนายกประยุทธ์ระบุนะคะว่ารัฐบาลนั้นมีแผนในการใช้งบประมาณจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ยังเหลืออยู่รวมกับงบประมาณปี ห้าแปด แล้วก็งบบางส่วนจากกระทรวงการคลังนะคะเพื่อที่จะให้เกิดการซ่อมแซมของส่วนภาครัฐนะคะซึ่งก็มีเป้าหมายในการสร้างอาชีพแล้วก็สร้างงานให้ประชาชนนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีการอนุมัติหลักการให้วงเงินกับเกษตรกรที่มีรายได้น้อยเพื่อที่จะให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นตามลำดับแล้วก็จะช่วยเหลือประชาชนทุกคนส่วนปัญหาการส่งออกที่ยังคงติดลบอยู่ในขณะนี้แล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่าในไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยจะติดลบถึงหนึ่งเลยทีเดียวนะคะซึ่งนายกบอกค่ะว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากกำลังซื้อในต่างประเทศที่ลดลงเนื่องจากว่าปัญหาการสู้รบในหลายประเทศซึ่งเป็นปัญหาที่ประเทศไทยต้องเตรียมแนวทางในการรับมืออาทิเช่นการขยายตลาดส่งออกให้มากขึ้นนะคะพลเอกประยุทธ์ยังได้กล่าวด้วยนะคะว่าขณะนี้รัฐบาลเนี่ยมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเป็นระบบมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีรัฐบาลใดทำมาก่อน นะคะ อย่างไรก็ตามหากสังคมมองว่าปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะรัฐบาลก็ขอให้สังคมเป็นผู้ตัดสินแต่ขอให้ทบทวนว่าปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาที่สะสมมานานซึ่งรัฐบาลมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาให้เกิดความยั่งยืนแต่อาจจะต้องใช้เวลาฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ค่ะ
เรามานะมามาแก้ปัญหาขนาดนี้ นะแล้วเราแก้ปัญหาแบบที่ไม่ใครเขาเขาไม่เคยกล้าแก้กันมาก่อนนะ เพราะฉะนั้นเรามาแก้ปัญหาการเป็นระบบไม่เคยมีรัฐบาลไหนทำ เรามาแก้มันเป็นระบบมากขึ้น แล้วมันจะเป็นความผิดของเราก็แล้วแต่สังคมว่าแล้วกันถ้าจะอยากจะเป็นแบบเดิมก็เอา ผมคิดว่าอย่าเอาอย่าเอานี้มาเป็นสิ่งที่ว่าเออไม่เรียบร้อยไม่ดีแล้วมาโทษมาหาว่าเราใช่ผมรับผิดชอบผมเป็นหัวหน้ารัฐบาล แต่ประเด็นสำคัญคือปัญหาเหล่านี้มันสะสมมานานแค่ไหนท่านไปทบทวนดูว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างแล้วแก้ปัญหามาอย่างไรในอดีตวันนี้เรามาแก้ปัญหาอีกวิธีการหนึ่ง นะซึ่งมันจะทำให้เกิดความยั่งยืนแต่มันต้องใช้เวลานะเพราะฉะนั้นคำว่าใช้เวลานี้ท่านก็ไปพิจารณาดูไอ้เวลาที่ว่ามันควรจะยังไงนะถ้าเราทำได้เร็วมันก็จบถ้าทำไม่ได้เร็วก็ก็ว่ากันต่อ
นอกจากนี้ก็ยังได้พูดถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวในประเทศด้วยนะคะโดยนายกบอกค่ะว่ายอมรับว่ายังคงมีปัญหาอยู่ซึ่งจะต้องเน้นในส่วนของมาตรการรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นแล้วก็ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจทำงานร่วมกับเครือข่ายเฝ้าระวังเหตุนะคะโดยจะมีการเน้นมาตรการป้องกันมากกว่าการแก้ไขที่ที่ปลายเหตุอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวานนี้ นายกเนี่ยได้พูดว่าที่ผ่านมาก็คือวันก่อนนะคะนายกรัฐมนตรีได้เข้าพบกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีเพื่อที่จะอำลาตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกซึ่งพลเอกเปรมเนี่ยก็ได้ให้กำลังใจในการทำงานของครอบครัวทหารด้วยยืนยันว่าทหารไม่เคยทะเลาะกัน
นี่นี่ใครยืนยันนะคะ
อืม
พลเอกประยุทธ์ค่ะใครบอกทหารทะเลาะกันไม่มีนะคะพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันแล้วในเรื่องเศรษฐกิจที่เราจะต้องว่ากันต่อก็คือ
อ๋อ
ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นความโชคดีของรัฐบาลชุดนี้ที่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันเหลืองบประมาณที่ใช้ยังไม่ทันใช้ให้หมดอยู่ประมาณสามแสนกว่าล้าน ที่ก็โยกมาแล้วก็เอามาบริหารช่วงต่อในตอนนี้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีแนวนโยบายมาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะกระตุ้นเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพ
ค่ะ
ก็คือจะปรับปรุงสถานที่ราชการเพื่อที่จะให้คนในพื้นที่เนี่ยได้งานและมีเงินพอมีเงินเสร็จปุ๊บก็ไปหมุนเวียนในการใช้อันนี้จะจะจะเป็นทางช่วยทางหนึ่งที่จะทำให้เรามีเงินสะพัดในประเทศได้แต่ในเรื่องของการส่งออกที่พลเอกประยุทธ์ยืนยันแล้วก็บอกนะคะว่ามันเป็นเพราะว่ากำลังซื้อในต่างประเทศลดลงเนื่องจากปัญหาการสู้รบในบางประเทศอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง การจัดลำดับการใช้แรงงานของไทยแล้วได้มีการลดลดอันดับของไทยให้เหลือที่ tier สามอะค่ะมีการใช้แรงงานทาสหรือว่ามีการใช้แรงงานเด็กอ่า
ค้ามนุษย์ การจัดลำดับการค้ามนุษย์
นั่นแหละก็ เขาก็เขาก็ยืดหยุ่นเหมือนกันนะคะบอกว่าให้โอกาสไทยในเรื่องของการปรับปรุงเรื่องนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในปีต่อไปยังคงมีปัญหาเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็จะมีลักษณะของการ คว่ำบาตร
อืม
หรือว่าต่อต้านการนำเข้าสินค้าจากไทยเพราะไทยไม่ยอมปรับตัวหรือว่าไม่ยอมแก้ไขปัญหาแรงงานทาสนะคะอันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งว่ารัฐบาลนี้จะก้าวผ่านปัญหาต่างๆได้หรือไม่นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วรวมถึงอย่าง อี ยู เองเนี่ยเขาก็บอกเขาก็ยังไม่เจรจานะคะเรื่องการค้าการขายกับประเทศไทยในขณะนี้เช่นเดียวกันทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของสภาส่งออกกันบ้างค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์การส่งออกเนี่ยนะคะซึ่งมีความคิดเห็นว่าตอนนี้นี่ติดลบกันเลยทีเดียวค่ะโดยนายวัลลภนะคะวิตนากรค่ะเป็นรองประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าสภาผู้ส่งออกนั่นเองได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์การส่งออกนะคะบอกว่าสภาผู้ส่งออกก็ได้ปรับเป้าการส่งออกของไทยปีนี้ติดลบนะคะร้อยละ
อ่า
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากเดิมเนี่ยที่คิดว่าจะขยายตัวหรือว่าเป็นบวก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้กลายเป็นติดลบนะคะ ศูนย์จุดสองห้า หลังจากการส่งออกไทยเดือนสิงหาคม ห้าเจ็ด ค่ะมีมูลค่าเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสามจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐค่ะปรับลดลงมา เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันในปี ห้าหก ทำให้การส่งออกช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้คือตั้งแต่มกราคมมาจนถึงสิงหาคมจะมีมูลค่าแค่เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อยสี่สิบสามจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐลดลงร้อยละ หนึ่งจุดสามหก ค่ะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาอีกทั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะคะก็ได้คาดการณ์เศรษฐกิจโลกปีนี้ว่าจะเติบโต ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปีด้วย นอกเหนือจากนั้นนายวัลลภก็บอกค่ะว่าสำหรับมูลค่าการส่งออกในรูปเงินบาทเดือนสิงหาคม มีมูลค่าอยู่ที่ หกแสนเจ็ดร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านบาทปรับตัวลงร้อยละ สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะรวมส่งออก แปด เดือนนั้นมีมูลค่าอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านบาทค่ะขยายตัวร้อยละ หกจุดหกหนึ่ง โดยสินค้าส่งออกสำคัญที่มีการปรับตัวลดลงนะคะได้แก่อะไรบ้างยางพาราค่ะปรับลดลงร้อยละ ยี่สิบสามจุดสาม อาหารแช่แข็งและแปรรูปนี่ก็ลดลงเพราะว่าบางประเทศนี่งดการนำเข้าสินค้าไทยไปเลยนะกุ้งอะไรแบบนี้ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นข่าวกัน
ค่ะ
อาหารทะเลแช่แข็งค่ะลดลงนะคะร้อยละ สิบจุดสี่ ยานพาหนะและส่วนประกอบลดลงร้อยละ แปดจุดเก้า ค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะตลาดส่งออกไปยังกลุ่มอาเซียนโดยเฉพาะกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ค่ะก็ได้แก่เขมรลาวพม่าเวียดนามมีแนวโน้มขยายตัวดีส่งผลต่อการค้าชายแดนนั้นเติบโตต่อเนื่องค่ะอีกสามเดือนจะเป็นอย่างไรคุณวัลลภบอกว่าน่าจะดิ่งลงไปหนักกว่านี้อีกนะคะบอกว่ายังมีโอกาสที่การส่งออกปีนี้จะติดลบเพิ่มขึ้นจากที่คาดการดังกล่าวและอาจต่ำกว่าการส่งออกในปีห้าหกที่ติดลบร้อยละ ศูนย์จุดสี่ คือปีห้าหกนี้ก็ติดลบแล้ว คราวนี้จะติดลบมากกว่านะคะเพราะสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนั้นเริ่มมีสัญญาณบ่งบอกว่าจะหดตัวอีกครั้งค่ะจากสภาพเศรษฐกิจและการเมืองของแต่ละประเทศด้วยประกอบกับ
ค่ะ อืม
ช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยเป็นช่วงที่แต่ละบริษัทก็จะปิดงบการเงิน
ใช่
ส่งผลให้การสั่งซื้อและการส่งมอบสินค้านั้นจะชะลอตัวลงค่ะดังนั้นเนี่ยหากจะให้ทั้งปีติดลบอยู่แค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าส่งออกของทั้งปีเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือมีมูลค่าการส่งออกเฉลี่ยช่วงที่เหลือของตลอดทั้งของปีนี้เนี่ยนะคะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งโดยส่วนตัวของคุณวัลลภเองเนี่ยมองว่าค่าเฉลี่ยต่อเดือนไม่น่าจะทำได้ถึงตัวเลขดังกล่าว
อืม
ดังนั้นปีนี้ค่ะมีโอกาสจะเห็นตัวเลขส่งออกติดลบเพิ่มหนักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
หลายปัจจัยเนาะ ปัจจัยการเมืองภายในประเทศ
ด้วย
ปัจจัยต่างประเทศด้วยปัจจัยงบประมาณตอนสิ้นปีด้วย
ด้วยค่ะ จะปิดงบด้วย
ปัจจัยจะไทยจะสิ้นใจด้วย
เอ๊ะไหนบอกรัฐบาลบอกเศรษฐกิจตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็สวนทางกัน
อืมแต่เมื่อวานนี้ยอมรับแล้ว ยอมรับแล้วว่าเศรษฐกิจทรุดนะคะ
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุให้เมื่อวานนี้นะคะจึงได้มีการออกมาห้ามาตรการด้วยกันนะคะในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสแรกโดยอัดงบประมาณลงไปถึง สามแสนหกหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะคะซึ่งงานนี้ค่ะหม่อมอุ๋ยหรือว่าหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลก็ออกมารับหน้าเสื่อในการออกมาแจงถึงห้ามาตรการต่างๆเหล่านี้นะคะโดยทางหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดเผยถึงผลการประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะเห็นชอบแผนกระตุ้นเศรษฐกิจสามเดือนแรกระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคมโดยใช้เงินทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทด้วยกันนะคะซึ่งพิจารณาแล้วว่าทำอย่างจริงจังไม่ใช่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำประกอบด้วยห้ามาตรการนะคะโดยสี่มาตรการแรกนั้นเป็นมาตรการเพื่อการสร้างงานค่ะหนึ่ง เร่งการใช้งบลงทุนของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยกันนะคะที่พบว่าค้างอยู่ หนึ่งแสน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าสิบ ล้านบาท ในจำนวนนี้ค่ะกระทรวงต่างๆได้ทบทวนแล้วก็ปรับแผนมาแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ยังเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทที่รอแจ้งการปรับแผนนะคะโดยทั้งหมดนี้ค่ะให้กระทรวงทำสัญญาให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเป็นการสร้างงานได้ทันทีจำนวนมากจึงให้รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงนะคะรับผิดชอบเร่งรัดทำสัญญาหรือว่าเบิกจ่ายลงทุนปีงบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ซึ่งส่วนนี้นะคะถ้าหากมีเงินออกไปสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเศรษฐกิจก็จะกระเด้งตัวแล้วนะคะหม่อมอุ๋ยว่าอย่างนั้นแล้วก็จะเกิดการจ้างงานในทันทีสองค่ะ เร่งรัดทำสัญญาจ้างรายจ่ายลงทุนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในตุลาคมปีนี้นะคะมีทั้งสิ้นเนี่ย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทมีแผนการใช้ในไตรมาสแรกของปีงบประมาณนี้นะคะก็คือตุลาถึงธันวาประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทตัวเลขขอเอาเป็นประมาณละกันนะคะไม่ไม่อยากลงละเอียดมากโดยคาดว่าจะเบิกจ่ายได้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทซึ่งสามารถเร่งทำสัญญาตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคมปีนี้ส่วนนี้ค่ะได้มีการขมวดมาแล้วนะคะว่ามีโครงการใดบ้างจึงได้ขอรัฐมนตรีทุกคนเนี่ยไปจี้อย่างรอบคอบให้มีการเซ็นสัญญาจ้างงานแล้วก็ประมูลให้ถูกต้องถ้าเงินส่วนนี้ค่ะออกไปสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หลายหมื่นบาทแล้วนะคะโดยสองส่วนแรกนี้เนี่ยหม่อมอุ๋ยบอกจะช่วยให้เศรษฐกิจที่ชะลอมานานเนี่ยเริ่มกระดกตัวขึ้นทันทีเลยทีนี้มาตรการที่สามค่ะเขาบอกว่าเป็นมาตรการพิเศษเลยที่พยายามเร่งลงทุนขนาดเล็กๆทั่วประเทศภายหลังจากที่พบนะคะว่ามีงบจากโครงการไทยเข้มแข็งดูสิตั้งนานแล้วนะยังอุตส่าห์มีงบไทยเข้มแข็งเนี่ยเหลือจ่ายอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านบาทแล้วก็งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินนะคะของปี ห้าห้า จนถึง ห้าเจ็ด ที่ยังไม่ขอรับจัดสรรอยู่อีกประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้าน รวมสองส่วนนี้นะคะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทด้วยกันก็เลยคุยค่ะกับกระทรวงต่างๆรวมไปถึงทางผอ.สำนักงบประมาณว่าต้องการกระตุ้นการสร้างงานทั่วประเทศโดยเน้นการซ่อมสร้างแล้วก็เน้นการซ่อมมากกว่าในจุดที่ต้องสนองตอบความต้องการของประชาชนจริงๆโดยเฉพาะโรงเรียนที่เสนอของงบประมาณในปี ห้าแปด ก็คือปีหน้านี้แต่ไม่ได้รับจัดสรรจึงจะนำไปซ่อมสร้างนะคะโดยนับเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้รับไป หนึ่งหมื่นสามพัน